มาเอาโชคเอาลาภด้วยกันจ้าพี่น้องทั้งหลาย วันนี้อ้อมพาเพื่อนๆมาจุดธูปขอโชคขอลาภนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณตรงที่อ้อมได้เอาข้าวมาให้น้องหมาได้กินกันประจำนะคะ แล้วฝั่งซ้ายมือนะคะ จะไม่เห็นในกล้องตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อมจะให้ดูที่หลัง ตรงฝั่งซ้ายมือจะเป็นจอมปลวกที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ อ้อมก็เลยถือโอกาสมาจุดธูปขอโชคขอลาภกับท่านนะคะ แล้วก็อ้อมเอาข้าวให้น้องหมากิน อ้อมก็อุทิศบุญกุศลจากการที่เราได้ทำบุญทำทานส่วนนี้นะคะ ให้กับท่านรุกขเทวดา เทพารักษ์ เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขานะคะ เจ้าที่เจ้าทางที่สิงสถิตอยู่ณพื้นที่บริเวณแห่งนี้นะคะ ให้ท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา ให้ท่านได้รับบุญนี้จากเรานะคะ ที่เราได้ทำบุญอ่าเอาข้าวให้น้องหมาจรได้กิน บุญนี้เป็นบุญที่ใหญ่มากนะคะ นี่นะคะอ้อมจะให้ดูเนี่ยค่ะ ตรงข้างหลังนี้คือจอมปลวกนะคะ ใหญ่มากแต่พอดีว่าพี่เขาเอามาทำเป็นที่บังแดดบังฝนให้กับน้องหมานะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีหมาน้อยมาเยอะเลยค่ะ แล้ววันนี้อ้อมก็มีผลหมากรากไม้นะคะ มาถวายให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนะคะ มีแก้วมังกรฝรั่งแล้วก็ส้มค่ะนำมาถวายให้ท่าน แล้วก็จุดธูปขอโชคขอลาภกับท่านนะคะ และในระหว่างที่จุดธูปนี้อ้อมก็จะทำการสวดมนต์นะคะ เพื่อที่จะได้ให้ท่านรุกขเทวดาเทพารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ให้ท่านได้สดับรับฟังบทสวดมนต์ท่านจะได้ให้โชคให้ลาภเราด้วยนะคะ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติ อะหังอเวโรโหมิ อัพพยาปโชโหมิ อนิโคโหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ มะมะมาตาปิตุอาจาริยาจะยาติมิตตาสพรามจาริโนจะอเวราโหนตุ อัพพยาปชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ อิมัสมิงอาราเมสัพเพโยคิโนอเวราโหนตุ อัพพยาปชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ อิมัสมิงอาราเมสัพเพภิกขุสามเณราจะอุปาสกาอุปาสิกายาจะอเวราโหนตุ อัพพยาปชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ อัมมหากังจตุปัจจายทายกาอเวราโหนตุ อัพพยาปชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ อัมมหากังอารักขาเทวตา อิมัสมิงวิหาเร อิมัสมิงอาวาเส อิมัสมิงอาราเม อารักขาเทวตา อเวราโหนตุ อัพพยาปชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาสัพเพปุคลาสัพเพอัตตภาวาปริยาปันนาสัพพาอิทิโยสัพเพปุริสาสัพเพอริยาสัพเพอนริยาสัพเพเทวาสัพเพมนุสสาสัพเพวินิปาติกาอเวราโหนตุ อัพพยาปชาโหนตุ อ่า และตอนนี้เลขก็ปรากฏครบสามตัวแล้วนะคะ เพื่อนๆมองเห็นเป็นเลขอะไรก็ตีเอาเด้อ บางคนก็มองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ อ้อมขอบอกเลยว่าเลขตรงกลางอ่ะ มันเป็นอะไรที่มันผันผวนได้นะคะ มันเป็นได้สองเลขเลยนะคะ อ้อมบอกแล้วนะ อ้าว ยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อ งวดนี้ให้ร่ำให้รวยเอากระสอบไปแบกเงินที่กองสลากกันโลดพี่น้อง